สวัสดีทุกคนนะครับผมเป็นเกมเมอร์อีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Last Night นะครับ Until Dawn กันอีกแล้วนะครับผม
รอแป๊บนึงขอไปปัสสาวะก่อน
ดูสิ วันนี้ จะรอดไหมเดี๋ยวรอติดแป๊บหนึ่งนะ เรารอดมาแล้วหนึ่งครั้ง ติดรอดสองครั้งก็ด้วย เลือกอาวุธก่อน กินน้ำเยอะครับ เอ เค สี่สิบเจ็ด ที่หาพอยสี่พอย จากสิบสองเหรอ
ออติมเป็นคนที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟนี่
เอเคสิบสอง แรมเจ็ด
ฟ้า
โอ้มินิกัน วิทยานะ โอเดน
ป้าปะเตียซื้อสองวีอันนี้
เดกูนอฟนะครับ
สองวีเตียซื้อนี้เลย
อาเก้าแปด สองพอย
สองพอยต์เตียงไม่สองพอยต์
มันซื้อได้อยู่ครั้งเดียวดิไปได้
ไม่ป้าปะอยู่ได้ตลอด
นี่ไปเพื่อนไปเพื่อนเย้ไปด้วยอ้าวไม่ทัน ไม่มีใครเล่นแล้วเนี่ย
เนาะนั่นแหละ
โอ้โห หลังไหน
แนะนำ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตามเข้ามาแป๊บนึงนะ
อะไรอะ
เดี๋ยวตามตีเข้ามาวิ่งอยู่ในนั้นวิ่งเล่นไปก่อน บีดาดบาดบูบู บีดาดบาดบูบู
ติดตามด้วย
เอามาไลฟ์กลุ่มกันนะ
ไปกลุ่มด้วย
เอออยู่ไหนนะ
ไม่นะไม่กดไลค์
ไหน ไลฟ์เหรอโอเค เออ
ทำไมกดไลค์ไม่ได้ กดไลค์ไม่ได้อ่ะ
เอาร่วมกับเพื่อนๆอ่าไหน กดได้ ก็เข้าร่วมกับเพื่อนๆ
เออกับเพื่อนๆก่อน
คอนนิวเซิร์ฟเวอร์ ใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ จะเข้ากลุ่มยังไงอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวนะกลุ่ม เซิร์ฟเวอร์
ไม่
ไมโครโฟนไม่เกี่ยวแนวขนาดเซิร์ฟเวอร์นักพัฒนาอ่ะ นักพัฒนาโอเคเข้าร่วมกลุ่ม
นี่ นี่ปะ
The Dark Knight Foundation
นี่ปะ
ใช่ใช่กดเข้าร่วมกลุ่ม โอเคเรียบร้อย
แล้วกดไลค์อ่ะ
กดไลค์ให้ด้วย
ไม่กดไลค์ไม่ได้อ่ะ เนี่ย แปลว่าอะไร
ไม่สามารถดำเนินการนี้ได้ ไม่รู้ทำไม ไปไปต่อ เข้าเกมเลยเดี๋ยวตามดินไป เออดินอยู่ไหนอ่า
เธอเริ่มมาป่า
นี่มาแล้วเข้ามาแล้ว ที่เราเข้าไปกดปุ่มนะครับเพราะว่า <coughs> มันจะเท่อย่างนี้นี่เองเดี๋ยวก่อน
อะไรอ่ะ
มา นี่
เอาได้แล้ว
กายคอฟนะครับผม ได้อะไรมา ได้ปืนมานะ ไป ถ้าเราไป กดไลค์นะครับเราจะได้ปืนมาไม่รู้อันเดียวหรือเปล่านะ
อันเดียว แต่ทำไมตินดูเฮ้ยตินปักมูคิงช่วง
รอก่อนนะรอก่อน
ติน เออ
ก็เป็นเกมเอาตัวรอดจากปีศาจ
นี่ดูนี่ไม้ตีบ้าน กินแล้ว วักวักวัก
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ตัว
ลองเล่นกันดูนะครับทุกคน
ตัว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 
ตามกันมาดูก็ได้ว่าเล่นยังไง
อืม ว่าป่าโต๊ะป่าลองชวนป่าป่าป่าตรงแนว
อันดับแรกหาไม้นะ เล่นลงไปเอาไม้ข้างล่างป่ะ
ป่าต้องไปเอาเอง
เผื่อได้ปืนนะ
ป่า
ไม่ปีลงไปเอาโอเคนะ
มาป่าต้องไปเก็บตอนท้ายๆอ่ะ
ไปเอามันนี่ได้ปืนมาแล้วนี่
มีเกียนที่พัก
อ่านอ่านโอเคอยู่ เดี๋ยวเราโดดลงไปข้างล่างเลยนะครับ
จะกระโดดไปด้านล่างถ้าไม่มีเจะจะไปเอาปืนใหม่ป่ะ
อ่ะติดตามมาทำไม
ถ้าต้องการหนี ปืน เอาไม่มี
โอเค เราได้ไม้นะเดี๋ยวเราเอาไม้ไป
มีปืนแสดงว่าต้องมีปืนนี้ ปืนช็อตกัน
มีเหรอ
ต้องมีถ้าไม่มี
ปีศาจอยู่ในนี้นะ ปีศาจอยู่ในถ้ำนี้แหละ ขึ้นไหมครับ
ป๊าป๋าจะมาแล้วสัตว์ประหลาดรีบมาเลย
กำลังไปครับ
สัตว์ประหลาดจะมาแล้ว
เลือดลดนะเพราะว่าการนี้มันหนักมาก อ่าบันไดอยู่นี่นะ
เอ้ยป๊าป๋าทำไม
อะไร ไม่เอาเอาเลยเอาเลย เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปขึ้นไป โอเค ขึ้นยากนิดนึงนะแต่ก็โอเคครับ เราต้องเปิดไฟพวกนี้ไว้ด้วยนะ เผื่อปีศาจมาไม่มีลูกปืนนะครับก็ใช้ไฟตัวนี้นะครับเปิด อ้าว มีคนไม่เคย มีคนสูตรทั้งนั้นเลย
ไม่เป็นไรว่าป่าเดี๋ยวเขาช่วยเราได้
ยี่สิบ หกสิบสามละ จุดไฟไม่มีใครจุดเลยคิดดูดิ
เออป๋า
ไปไปครับ เราต้องเดินออกไปปะ ต้องเดินออกไปด้วยนะโอ้โหครับใจร้ายอ่ะ เข้ามาครับเอาน้ำก่อนครับจำเป็นฮะ เก็บหมดฮะ รอดไหมไม่รู้นะ ก็
ก็ดูของเต็มตัวจะเลยดูดิ
ครับครับ
ของ
ปืนเอาเก็บปืนหมดเลยเหรอ
นะ
เอาให้ได้นะไม่ใช่ว่าตายนะ
เอาได้ ได้ถ้าจีใจแค่มีปืนเนี่ย เนี่ยมีปืนที่สำรอง
อ่าปีศาจจะมาแล้ว
ป้าป๋าป้าป๋าต้องอยู่ด้านบนเพราะปีศาจขึ้นมาด้านบนไม่ได้แต่อย่าอยู่ ตรงนี้นะ ตรงนี้แล้วไม่เหมือนเพื่อนนะ ป้าป๋า
เก็บไม้ไป ปืนเก็บไปหมดเลยเหรอ
อะไร
เก็บปืนไปหมดเลยเหรอ
ใช่ว่าบอกแม่ต้องเอาปืน
เก็บไม้ไว้นะ
ก็บอกไม่เอา ก็เลยไม่ให้เลย ป้าป๋าก็มีมีปืนนะพ่อมีปืน
โอเค
เฮ้ยมา ป้าป๋ามาแล้ว
ไม้ครบสี่อันยัง
ครบแล้วเหลือหนึ่งอัน
อันหนึ่งเหรอ โอเค
ใช่
ปีศาจไม่มาเพราะว่าไม้ไม่ครบหรือเปล่า เรียบร้อยครับ
ฮะ
กลับไปเกิดใหม่เลย ไม่ได้ไวไวอยู่ไวอยู่
แล้วเราฆ่าสัตว์ประหลาดได้แล้วเป็น
อ่ะหลัดได้ก็ดีนี่ครับ
อ้าว
พังไปสองจุดเลยอ่ะ
ไม่มี ไอ้ปืนนี้คือปืนอ๋อ เช็คก่อน ห้าสิบ
ได้ไหม
แปดสิบสิบสิบ
โอเคใช้ได้ เอามาเดี๋ยวมาเพิ่ม
เพื่อนนี่ มันโดนยาก
โดดยาก
ไม่เห็นโดนยากกันจี้จูจี้จูจา จูจี้ ที่โดนยากแล้วป่ะ
ไหวไหมไหวไหม
ป่ะจะไปแอบเหรอ
เดี๋ยวรอมันออกมา ตรงตรงไหนอ่ะ เรียบร้อย
โอ๊ยจะเก่งนะ
ปืนไม่มีแล้วอ่ะหมดลูก
โอ๊ยป้าป๋า ดูนี่ดินี่คือข้อเสีย
มันเล็งยากเหรอ
เมื่อกี้จริงๆใช่ไหมแต่ติดออกดูดิ ออกตรงนี้ หายข้อเสีย
เอกเก้าโมงครับ เก้านาที
เอ้ยใคร มีคนออกเป็นรถโอ้ย
ตายไง
ออกเกมเลย
โอ้พังไปสามอ่ะ โอเคตรงนู้นตรงนู้นมีไหม ไม่มีแล้วนะ เก็บไม้ไว้ก่อนนะไกลๆ
ทำไมจินดวงดีขนาดนี้ก็ไม่เจอลูกซอง ป้าป๋า
ไม่มีปืนอีกเหรอมีอีกป่ะไม่มีใช้แล้วเนี่ย ปืนเก็บหมดเลยอ่ะ ยิงมันด้วยนะ อย่าลืมยิงมันด้วยนะ
ใช้สไนแล้วก็ยิงเลยนะสไนจุลซี่
อยู่ไหน อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงดิ
กระโดดไปแล้วตินยิงแบบเพื่อนยิงตินยิงอ่ะ
เพื่อนยิงตินยิงยิงติน
เหลือสองนั่นนะ
มีปืนอีกไหมเนี่ยอยากได้ปืนเพิ่มครับ
ป้าป๋าตินเพิ่มให้นะ
โยนให้ได้เหรอ
ปืนลูกซอง
ไหนอะ
อยู่ในบ้าน
บ้านไหน
บ้าน บ้านเก่า
ไหนอะ
ป้าป๋าลูกซอง
อยู่ไหนอะ
ซองอ่ะต้องอยู่ปะประตูนั้นน่ะ แต่มันไม่มี
อ้าวคุณต้องมีหรือไม่มีให้
ลูกซองอ่ะ ต้องอัปเดตใหม่ก่อน อี พี สองหน้ามีนะลูกซองอ่ะ
น่าจะเอาข้างบนข้างบนว่างอยู่
ข้างบนว่างอยู่ว่าป่ะ มาแล้วธรรมดานะ
โอเคใช้ได้ ลงขึ้นไป มา อ้าวใครอยู่ตรงนั้นอ่ะ มีใครอยู่ในบ้าน แตกวะน่ะ
ยังไงเพื่อนกินด้วย
แตกปะ
โอเคไปโอเคเพื่อนออกมาได้แล้วคุณกดที
เออ พังไหมน่ะ พัง น่าจะตายนะ เปล่านะ
เฮ้ยเพื่อนอ้าวเพื่อนออกเพื่อนออกมา เพื่อนอยู่นี่
คือไม่ตายใช่ป่ะ โอเคซ่อมได้แล้ว ซ่อมหน้าซ่อมหน้า
ซ่อมหน้าโอเคซ่อมหน้า ซ่อมแต่รู้ได้
ไม่มีลูกกระสุนนะปัญหาตรงนี้แหละ
เพิ่ม
ฮะ
กระสุนหมดยัง
หมดแล้วเนี่ย
อ๋อ กระสุนยังไม่หมดเลยกินแค่ยังไม่ได้ใช้
ไม่มีกระสุนเพิ่มเลย
ไอ้ไง
ออกข้างนอกเหรอ มาดิ โดนม่วงซะก่อนโดนม่วง ม่วงครับ เรียบร้อย
เฮ้ยกระสุนเหลือเท่าไหร่เนี่ย ฮะ
ลูกลูกจะหมดเหรอ เองตะโกนปู่ตกใจเลย
ที่ต้องยิงแขนหนึ่งนะพ่อมา
ไม่มีลูกกระสุนน่ะโอ้โห
ต้องละ
สัตว์ประหลาดมาไม่เท่าไหร่กลัว
หมด
กลัวไฟหมด
ไฟเหลือเท่าไหร่
สี่ได้
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนถือ
คือ
รูปปั้นปุ๊บ
ปลาทูน่าไม่ใช่เหรอ
ปลาทูน่าจะ ขอไปกินหน่อยปลา ทุกคน
โอเค
อ่ะ แค่นั้น ไป ที่ ใช่ไหม ใช่ไหม ห้าชั่วโมงป่ะป่ะเกมแค่ในที่ ไหม
มาทางนี้เลย
เลย
แล้วไง แล้วแล้วคุณก็ต้องมาทางนี้ อ้าวโอ้โหอย่างเดือดโดดเข้าไปข้างในครับเรียบร้อย แตก
พี่ตา
เกือบตายครับโอ้โหอย่างโหดอ่ะเอาตีนเผชิญหน้ากับมันตรงๆโดยใช้ปืนเฟี้ยงมัน
สุดที่หมดพอดีเลย
หมดแล้วเหรอเหลือแม็กสุดท้ายแล้วด้วย
ใช่ใช่แต่ยังไม่เหลือแม็กสุดท้ายป่ะป๋า ดู
โหมีหลายอันเลยไม่แบ่งกันบ้างเลย
เอา พ่อบอกว่าไม่เอากระสุนปืนไง
เอาปืนเอาปืนอยากได้ปืนอ่ะ
อ่ะไม่ได้ออกเกมแล้วเข้าใหม่
โอ้จะชนะอยู่แล้ว
ให้ฝ่ายดูดิตอนแรกเวชับสัตว์ประหลาดจะมา ให้สัตว์ประหลาดมา ตอนเช้าอ่ะใช่ไหม
ซ่อมซ่อม ซ่อมก่อน
ต้องทำอะไร
ซ่อมไฟสิ
ไปไหน มาซ่อมไม่ซ่อมได้
นี่ไง โอเค
ป้าป๋าใช้หลักชุบหรือเปล่าป้าป๋า อ่ะไปป้อนอาหารป้าป๋าป้อนอาหารดู มาเร็วจังเลยอ่ะ
ข้างบนเลยเหรอ มาร์คนี้น้องมาร์คนี้เดินมา โดนไปหนึ่งครับ วิ่งไปนี้วิ่งไปนี้ มา เรียบร้อยกลับบ้านเก่าไปฮะ อีก
ที่จะไปยิงแล้ว
อีกสามนาที
สามทีเลยสองทีป่ะเอ้ยสามสองทีไม่ใช่สามที
สามนาที วิ่งไม่ได้แล้วด้วย
นับเลขไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ป่าลองจุดนิ่ง โอเคป่า
มีอาหารกินไหมเนี่ยไม่มีเลย
ป่าป่าดูจำไม่ได้ขึ้นมาแล้ว
หรอถ้าอยู่เฉยๆได้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค
ป้าป๋าควรต้องหลบ
เปิดแอดทำอะไรได้บ้าง เลือดเต็มแค่นั้นเอง โอเคใช้ได้
ป้าป๋าเราสามารถเออทำทะลุประตูได้ ทะลุกรง ทำได้ จ้าป้าป๋าจะออกเดี๋ยวมาแล้ว
มาครับมา
โอ้
โอ้ยังเดือด โดนเป็นหนึ่งครับมาอีกหนึ่ง เดินเข้ามาเดินเข้ามาน้องโอ้โหซัดเข้าหน้าเลยอะ
เท่าไหร่แล้วตอนนี้ก็ถึงปืนเต็ม
เป็นยังโหดอะ
สอง
ขาเข้าแปดนี่แรงมากเลยนะไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ
ยิงใส่หัวป่ะแค่หัวขาด
กลัวพลาดจริง
เอ้ยป่ะเปิดไฟด้านบน
ๆไปเปิดไฟด้านบนก่อน
สามสิบวิพี่แจ๊คได้ป่ะป่ะ
ใครนะ
ป่ะ
พูดถึงใครนะ พูดถึงใคร
ป่ะป่ะ
ครับ
กำลังมาแล้วป่ะป่ะกำลังมาแล้วจะมาแล้ว ลง ลง
ตักลงอยู่
ลง
เปิดไฟน้อง เปิดไฟ
อย่าเปิดไม่เอาสับประหลาดมาแล้วสับประหลาดมาตรงนั้นสับประหลาดมาตรงนี้
จริงปะเนี่ย
มาจริง
เติมไฟก่อนเติมไฟ เติมไฟ
มี
โอ้ขึ้นบนเลยอ่ะอย่างเดือด ตีหน้ายิงหน้า ยิง ตีนถอยตีนถอย เอามันมันตายใช่ป่ะ
ไม่ไป นะ
โอเคเช้าเรียบร้อยจบจบเกมครับ
ยัง
เช้าแล้วไง
ยังไม่จบ
คืออะไรอ่ะ
กำลังจะจบแล้ว
เช้าแล้วเรียบร้อย
นี่ไปซื้อปืนได้แล้วป้าป๋า
จิวจิวกิ้วกิ้วเลย เช้าแล้วเราไม่หนาวแล้ว เรียบร้อยครับ มาแบบชิวๆกับออสติน เล่นเป็นแล้ว
แบบตีไม่ตายด้วย
นะ
แบบตีไม่ตาย
ไม่ตายด้วยปืนไม่พอใช้ด้วยจริง มีปืนมาติดตัวอยู่เลยโอ้โหเจ๋งอ่ะ
ตีนิ้ว
แค่คุณกดคุณก็มีปืนใช้นะฮะ เอ
ป่าจะซื้อปืนก่อนนะ
สลัดนิคอฟนะครับผม
ป่าจะซื้อปืนนี้ก่อนนะนี่
ได้เลย
เย้ได้ปืนแล้วเย้ เย้
ลืมขายตรงนี้ไม่รู้ว่าได้ตลอดหรือเปล่านะ
ได้ตลอดด้วยป่า
จริงเปล่าเนี่ยซื้อนี่ดีกว่าปืนลูกเยอะๆเนี่ย
ไม่ว่าป่าซื้อปืนนั้นซื้อปืนนั้น
เก้าสิบเก้า Robux
ไม่ไหวอะซื้อปืนพวกนั้น
สิบ เก้าสิบเก้าเหรอ
แต่ป่าซื้อปืนด้านหลัง
เวกเตอร์เลยเหรอ
ปืนเก้า อย่าซื้ออย่าซื้อ อย่าซื้อ
มา
มันไม่ดี
จริงเหรอ
ปืนใหญ่นี่เก็บได้สาม ไปอย่าซื้อไม่ ไม่อันนั้นใช่
อันนี้เหรอ
ใช่อันนี้ลูกยาแล้วก็ยิงไก่ด้วย อันนั้นยิงใกล้
เหรอ
เอออันนั้นยิงใกล้
อ่ะ
เฮ้ย เลย
ซื้อได้อีกว่ากูซื้อได้อีกแสดงว่า ต่อด่านแน่ๆเลย
แค่ต่อด่านว่าบัตรดิขอให้เราหา
ใช่โอเคใครอยากได้ปืนมาซื้อตรงนี้นะครับหาให้ได้แล้วมาเล่นนะ
เออเจอชื่อ
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีทุกคนครับ
เราเสียเวลาการเดินใช่ไหมเสียเวลาการเดินไปนู่นไปนี่ใช่ไหม
หลับใน ใช่
แล้วซื้อไปเลย ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวไปแย่งติดไม่ทันเราต้องซื้อไว้นะครับโอเคเจอกันสวัสดีบ๊ายบาย